มองทางนี้ใช่ไหม
มายัง
เดี๋ยวนะ
เหงื่อเหรอ
อะไร
มันอยู่ใต้เสื้อเปล่า ไป
น้ำเหลือเยอะไหม
เยอะลงไปก่อน มีน้ำเหรอ กินในท่อมันจะกินง่ายมันจะเย็น น้ำร้อนใช่ไหม ทางโคตรโหดทางโคตรโหดเออเออ เออ ดี ขี่ตรงๆไปเลยเอ้ยลุยไปเลย ระวังหลุม โอ้โหโอ้โห ไปได้ไงเนี่ย